ก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอชุดนี้นะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับทำขึ้นเพื่อนะครับ ให้ครับสำหรับท่านที่ ตาม ในคลาสเรียนไม่ทันนะครับเรียนตามในคลาสเรียนไม่ทันนะครับอาจารย์สอนเร็วหรือ ไม่ได้มาเรียนในคาบนั้นนะครับผม ก็เลยทำวิดีโอชุดนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม อันดับแรกนะครับสำหรับใครนะครับที่มี Gmail แล้วก็ ไม่ต้องทำขั้นตอนแรกนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้นะครับเพื่อนๆนะครับสมัคร Gmail ก่อนนะครับหรือถ้าใครสมัครไม่เป็นนะครับก็สามารถดูวิธีการสมัครได้ที่ www.youtube.com นะครับผมแล้วพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับว่าการสมัคร Gmail นะครับผมก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับผมก็สามารถสมัครตามนั้นได้นะครับเมื่อเราสมัคร Gmail และมี Gmail ในมือของเราแล้วนะครับก็สามารถที่จะสร้างไซต์งานตามที่อาจารย์สั่งได้แล้วนะครับผม อันดับที่แรกนะครับ เมื่อเรามี Gmail แล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ Google นะครับ พิมพ์ครับในช่องค้นหานะครับว่า Google Site นะครับผม แล้วเราก็คลิกนะครับ ตรงที่ Google Site นะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าไซต์ google.com ขึ้นมาให้เรากดสร้างนะครับผม เพื่อเราจะสร้างไซต์งานของเรานะครับในหน้าไซต์งานนะครับก็จะมีนะครับ เลือกมีเทมเพลตให้เลือกใช้หลายอย่างนะครับแต่เทมเพลตตรงนี้ผมจะเลือกแบบแม่ปะแบบว่างเปล่านะครับเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาตั้งชื่อนะครับชื่อไซต์ของคุณนะครับผม ก็ในชื่อไซต์นี้ก็จะเป็นชื่อหน้าไซต์งานของเรานะครับจะพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะครับผม แล้วแต่เราสะดวกเช่นผมจะตั้งชื่อว่าร้านขายผลไม้นะครับประมาณนี้นะครับร้านขายผลไม้ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับสังเกตดูนะครับ ตรงตำแหน่งของไซต์งานนะครับตรงที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับจะเป็นส่วนของ URL นะครับลิงก์ในการเข้าถึง หน้าไซต์งานของเรานะครับ และในส่วน ตัวอักษรที่เราต้องพิมพ์นะครับคือ captcha นะครับป้องกันการสมัครนะครับผมป้องกันบอทสมัครนะครับทำให้เว็บล่มนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับก็รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วครับเมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้หน้าไซต์งานของเรานะครับ นี่ก็เป็นชื่อไซต์งานนะครับร้านขายผลไม้ที่เราได้ตั้งเมื่อกี้นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับเรากดที่ new นะครับ new เพื่อสร้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรากด new ปุ๊บนี่คือการสร้างหน้าเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้คือตำแหน่งนะครับ template นะครับ ตำแหน่ง template ว่าเราจะตั้งไว้ที่ไหนนะครับเป็นแบบประกาศหรือเป็นหน้าเว็บนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเลือกตำแหน่งที่วางของเมนูนะครับว่าจะวางที่หน้าระดับสุดบนสุดนะครับหรือไว้วางไว้ใต้หน้าแรกนะครับผม ในที่นี้ผมจะวางระดับบนสุดนะครับคือระดับเดียวกันกับหน้าแรกนะครับผม เราก็ตั้งชื่อ ไซต์เว็บไซต์ของเราเลยนะครับหน้าชื่อหน้าเว็บของเรา ตรงนี้ผมจะตั้งเป็นจังหวัดขอนแก่นนะครับผม นะครับ แล้วผมกดสร้างนะครับผม เราก็จะได้นะครับ จังหวัดขอนแก่นขึ้นมาทางซ้ายมือแล้วนะครับ นี่ครับอยู่ใต้หน้าแรกนะครับ อยู่ระดับเดียวกันกับหน้าแรกเลยนะครับ ต่อมานะครับ ไม่ใช่ครับต้องเป็นประวัติส่วนตัวก่อนนะครับผม ก็ขอเป็นประวัติส่วนตัวก่อนแล้วกันนะครับผม หรือจะเอาประวัติหรือจะเอาจังหวัดขอนแก่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผมขอแก้เป็นจังหวัดขอนเป็นประวัติส่วนตัวก่อนแล้วกันนะครับผม ในประวัติส่วนตัวนี้ก็พิมพ์ประวัติของเรานะครับต่างๆนะครับผมตามที่อาจารย์ได้สั่งไปนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ ก็เป็นการยกตัวอย่างไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผม ก็มีอีเมลมี Facebook นะครับ มีการศึกษานะครับ ประวัติการศึกษาของเรานะครับผม เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็มากดปุ่มที่ปุ่มบันทึกนะครับผม เมื่อเรากดที่ปุ่มบันทึกเสร็จนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็ จะเป็นการ สร้างเมนูนี้ก็จะเป็นการสร้างเนื้อหาที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็สามารถที่จะให้คนอื่นเข้ามาชมได้นะครับ เนื้อหาตรงนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นการสร้างประวัติส่วนตัวอีกนะครับไม่ใช่ครับ เป็นการสร้างประวัติของจังหวัดของเรานะครับจังหวัดของตนเองนะครับ ตอนนี้ ครับเราก็จะได้เราก็สร้างจังหวัดขอนแก่น เช่นจังหวัดผมอยู่ขอนแก่นก็สร้างจังหวัดขอนแก่นขึ้นมานะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ เราก็จะได้จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่อยู่ในระดับเดียวกันกับหน้าแรกกับประวัติส่วนตัวนะครับ ต่อไปผมจะสร้างนะครับ ประวัติขอนแก่นนะครับ ซึ่งจะเป็นรากของจังหวัดขอนแก่นเป็นศัพท์ของมันนะครับ เราก็คลิกที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็นิ้วหน้าขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไซต์เว็บไซต์ของเรานะครับ แต่ตำแหน่งที่วางนะครับ เราจะวาง หน้าเว็บนะครับ วางใต้จังหวัดขอนแก่นนะครับผม เพื่อที่จะทำให้เป็นศัพท์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เช่นประวัติผมก็พิมพ์ประวัติลงไปนะครับตกสลิไปก็ไม่เป็นไรนะครับผม ครับผมก็เราจะได้ประวัตินะครับ มาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะประวัติตรงนี้จะเป็นศัพท์ของจังหวัดขอนแก่นขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมลองสร้างอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมลองสร้างดูอีกสักตัวนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ ผมก็จะตั้งนะครับ ตั้งว่าคำขวัญนะครับ ครับผม นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ วางไว้ใต้ประวัติ วางไว้ใต้ประวัตินะครับ วางในหน้าเว็บใต้ประวัติ นะครับ ส่วนนี้ผิดนะครับ ผมทำให้ผิดอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับคือสิ่งที่ผิด เมื่อเราผิดแล้วเราก็สามารถที่จะลบตรงนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ กลับมานะครับมาเลือกเพิ่มเติมแล้วก็เลือกลบหน้าเว็บนะครับผม ลบออกไปครับ ก็จะลบออกไปเรียบร้อยครับผม ต่อมาเรามาคลิกที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อจะสร้างศัพท์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกคำขวัญที่ผมเลือกตำแหน่งที่วางผิดเมื่อกี้นะครับ นะครับผม เมื่อเราเลือกเสร็จนะครับ เราก็มาเลือกตำแหน่งเป็นวางไว้ใต้จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่บอกว่าวางไว้ใต้จังหวัดขอนแก่นคือใต้จังหวัดขอนแก่นตรงนี้จะเป็นศัพท์ของจังหวัดขอนแก่นนั่นเองคือจะอยู่ระดับเดียวกันกับประวัตินะครับผม นี่เราก็จะได้ ศัพท์ของจังหวัดแล้วนะครับก็เราสามารถที่จะสร้างศัพท์เยอะๆนะครับ เพราะอาจารย์อยากให้เราสร้างศัพท์ประวัติขอนแก่นเยอะนะครับเพื่อให้เราค้นหาข้อมูลมาไว้ที่ไซต์งานของเราเยอะๆนะครับผมต่อไปนะครับผมจะสอนการนะครับ ตั้งค่า Google Calendar นะครับผม เพื่อนำมาแปะไว้ไซต์งานของเรานะครับ เราคลิกที่ปฏิทินแล้วกันนะครับผม เมื่อคลิกที่ปฏิทินนะครับจะเข้าหน้า Google Calendar ของเรานะครับผม อันดับแรกนะครับถ้าใครยังไม่มีก็สามารถที่จะสร้างไซต์งานสร้างปฏิทินของเราได้นะครับแต่ตอนนี้ มาเลือกที่ เฟืองก่อนนะครับแล้วเลือกที่ ตั้งค่านะครับผมเพื่อตั้งค่าปฏิทินของเรานะครับสำหรับคนที่มีปฏิทินอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนนี้การตั้งค่านี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับเราสามารถที่จะอ่านนะครับและก็ตั้งค่าตามที่เราชอบได้เลยนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับผมนะครับ หรือนะครับท่านใดต้องการที่จะ ปฏิทินอื่นๆต้องการปฏิทินอื่นๆที่สนใจนะครับเช่น พวกวันหยุดราชการอะไรพวกนี้นะครับครับเช่นวันหยุดเนี้ย เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เช่นกีฬาอย่างนี้นะครับเพิ่มเติม นะครับผม เราสามารถเลือกได้เมื่อเราสนใจไหนเราก็สามารถที่คลิกที่สมัครได้นะครับผม เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วก็จะไปขึ้นข้างหน้านะครับ ขึ้นที่ ปฏิทินอื่นๆนะครับผมตอนนี้ผมจะสมัครนะครับการดูดวงอาทิตย์ขึ้นและ ดวงอาทิตย์ตกของอำเภอเมืองสารคามของเรานะครับผมเมื่อเสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้าปฏิทินนะครับ ก็จะฝั่งซ้ายมือก็จะเห็น คอมเมนต์สีเหลืองๆนะครับในปฏิทินอื่นๆนะครับก็จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเมื่อเราคลิกปุ๊บก็จะมีดวงอาทิตย์ขึ้นและตกอยู่ในปฏิทินของเรานะครับว่า จะขึ้นกี่โมงและตกกี่โมงนะครับผม ในแถบนี้เราสามารถเลือกเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนได้นะครับ นะครับนี่คือการสร้างปฏิทินนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่ก็สร้างปฏิทินขึ้นมาใหม่นะครับ ผมสร้างเป็นชื่อทดสอบแล้วกันนะฮะ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ติ๊กที่สาธารณะเมื่อเราติ๊กสาธารณะเสร็จเรากดทำการสร้างปฏิทินปุ๊บจะขึ้นคำเตือนว่าคุณต้องการที่จะ ทำเป็นสาธารณะจริงหรือไม่ใช่ก็ตอบตกลงไปเลยนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วฝั่งซ้ายมือเราก็จะได้คำว่าทดสอบคือปฏิทินที่เราสร้างใหม่เมื่อกี้นะครับผม
ไม่หรอกมั้งเคยเห็นที
นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเป็นวันเดือนได้นะครับผม
อ๋อ
ต่อไปนะครับผมจะทำการสร้างกิจกรรมขึ้นมานะครับเราก็คลิกที่วันที่ปุ๊บคลิกปุ๊บจะมีให้เรากรอกเหตุการณ์นะครับว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับเพราะเป็นกิจกรรมของวันวันนั้นนะครับผมตอนนี้ผมจะบอกว่ากินข้าวเย็นกับเพื่อนวันที่21มิถุนายนนะครับผม เมื่อผมเสร็จแล้วผมก็กดโอเคตกลงไปนะครับ หรือเราจะแก้ไขกิจกรรมก็คลิกที่กิจกรรมแล้วก็แก้ไขได้นะครับเราก็สามารถแก้ไขชื่อกิจกรรมนะครับ แก้ไขวันที่ ที่เราจะต้องการทำกิจกรรมนั้นๆนะครับ แล้วก็วันกิจกรรมนั้นๆเราอาจอยากให้เกิดซ้ำเราก็คลิกที่เกิดซ้ำนะครับ ก็จะมีการบอกว่าเกิดซ้ำนะครับ กี่วันวันต่อวันหรือเดือนเป็นปีนะครับ เกิดซ้ำยังไงก็เลือกตามใจชอบครับ นี้ก็สถานที่นะก็คือสถานที่ที่เราต้องการที่จะไปหรือสถานที่ที่เกิดกิจกรรม เมื่อเสร็จแล้วก็บันทึกออกมาเลยนะครับผม ก็จะได้กิจกรรมที่เราต้องตั้งค่าเสร็จเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการนะครับนำปฏิทินที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ไปแปะไว้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้เข้ามาที่หน้าไซต์งานของเราเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมจะสร้าง หน้าขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นหน้าปฏิทินแล้วกันนะครับผม นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็ตั้งว่าปฏิทินนะครับ ปฏิทินนะครับผม แล้วกดสร้างนะครับ เพราะเราไม่ต้องวางตำแหน่งแล้วครับ เพราะอยู่ตำแหน่งที่ตำแหน่งแรกเหมือนกันนะครับผม นะครับ ปฏิทินนะครับ เราก็ได้แล้วครับ เมื่อเราได้ปฏิทินแล้วกดตรงแทรกนะครับ แล้วก็มาเลือก ปฏิทินนะครับ เลือกตรงปฏิทิน ผมหายังไม่เจอ ปฏิทินนะเจอแล้วครับผม เมื่อกดปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าแทรกเอกสารแทรกเอกสาร แล้วก็เลือกเอกสารที่เราต้องการที่แทรกนะครับ ไม่ใช่เอกสารแทรกGoogle Calendar นะครับเมื่อเราแทรก Google Calendar เสร็จปุ๊บ นี่ก็จะเป็นความกว้างความสูงแล้วก็ปรับตามใจชอบได้นะครับ นี่ครับปฏิทินเมื่อเราเสร็จปุ๊บเรากดโอเคตกลงไปบันทึกนะครับก็จะขึ้นหน้า ปฏิทินที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ อยู่บนหน้าไซต์งานของเราแล้วนะครับ เราก็สามารถให้เพื่อนๆเข้ามาชมไซต์งานแล้วก็ดูปฏิทินเราได้นะครับผม นะครับ ต่อไปผมจะเป็นการ สอนการนำเอกสารมาแปะไว้ที่ไซต์งานของเรานะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับผม เราก็เข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็เลือกตรงที่เอกสารนะครับผม เมื่อเราเลือกเอกสารนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เราจะเห็นคำว่า create นะครับ create ตรงนี้นะครับ เป็นการสร้าง ไฟล์งานของเรานะครับ เราสามารถสร้างออนไลน์ได้นะครับ หรือจะเป็น document นี่คือWord เองนะครับ presentation นี่คือ PowerPoint นะครับ Spreadsheet นะครับ ก็เป็นExcel นะครับผมอาจจะอ่านผิดนะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะฮะ ข้างๆจะเป็นปุ่มอัปโหลดนะครับเรากดปุ๊บแล้วจะมีไฟล์ขึ้นมา ที่ไฟล์ตรงนี้คือปุ่มอัปโหลดไฟล์งานของเราขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับผม ตรงนี้เราก็สามารถเลือกไฟล์ Word นะครับ หรือไฟล์ Excel PDF อะไรก็ได้ครับ อัพขึ้นไปบน Google นะครับ ตรงนี้ผมเลือกไฟล์งานนะครับมันสามารถที่จะ convert จากWord เนี่ยไฟล์ Word เนี่ยเป็น PDF ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ convert นะครับ ก็เลยติ๊กออกไปแล้วก็กด start upload เลยนะครับผม ก็อาจจะช้านิดหน่อยครับเพราะไฟล์มันใหญ่นะครับ แล้วก็รอให้มันเสร็จก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับหลังจากที่รอนะครับ เราก็มาสร้าง หน้าของเอกสารที่เราจะโชว์แล้วกันนะครับผม ก็ตั้งชื่อ เว็บของเรานะครับ เมนูทางซ้ายมือของเราเนี่ยว่าเอกสารนะครับ ตำแหน่งไม่ต้องปรับนะครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกันก็กดโอเคตกลงบันทึกไปเลยนะครับ เสร็จพอดีครับผม complete เรียบร้อยนะครับ นะครับ มาหน้าไซต์งานของเรานะครับเราก็กดแทรกนะครับผม แล้วก็เลือกเอกสารนะครับ อยู่ไหนเนาะ อ๋อเจอแล้วครับผมเจอแล้ว ตรงนี้นะครับผม คลิกเอกสารปุ๊บก็จะขึ้นเอกสารของเรานะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเอกสารที่ผม สร้างบนGoogle Doc เลยนะครับ แต่ส่วนนี้จะเป็นเอกสารที่อัปโหลดขึ้นไปนะครับ เมื่อเราคลิกตรง Google เอกสารจะเป็นการรวมเอกสารทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ของเรานะครับ ไม่ได้นะครับผม ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอ๋อ หรืออาจจะ เป็นที่เอกสารหรือเปล่าครับ ไฟล์มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองของผมที่สร้างออนไลน์ก่อนนะครับ ได้นะครับ ที่สร้างออนไลน์ไว้ได้ ครับผมเมื่อเราตรงนี้ก็จะมีการปรับความสูงความกว้างนะครับ ของหน้าเอกสารของเรานะครับ ก็กดตกลงไปนะครับเสร็จแล้วครับ บันทึกดูนะครับผม ก็จะได้หน้า นี่ครับได้แล้วครับ ได้หน้าเอกสารของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ผมตรงนี้ นะครับ เอกสารของเราขึ้นมานะครับ ต่อไปอ๋อเดี๋ยวผมลอง ผมสงสัยมากเลย เดี๋ยวผมลอง อีกครั้งหนึ่งครับ ลองการสร้างเอกสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะลองสร้างเอกสารที่อัปโหลดขึ้นไปใหม่นะครับผม ขอลบอันเก่าออกก่อนนะครับก็แทรกแล้วครับแล้วเลือกเอกสารนะครับGoogle เอกสารนะครับเดี๋ยวลองเอกสารที่ผมเคยอัปโหลดขึ้นไปนะครับผมจะเลือก ANW นะครับดู นะครับเลือกดูได้นะครับผมแสดงว่าเป็นกับบางทีอาจจะเป็นกับไฟล์หรือเป็นกับ URL ของมันนะครับผม เมื่อเราได้เสร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะ บันทึกนะครับ เพื่อจะโชว์เอกสารของเราบนหน้าเว็บไซต์ของเราได้แล้วนะครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นการอัปโหลดเอกสารนะครับผม ตกบกพร่องตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นการ แทรก text animation นะครับ animation นะครับบนหน้าไซต์งานของเรานะครับ ยังมีลูกเล่นอีกเยอะแยะนะครับผม นะฮะ เราก็เข้าเว็บไซต์นี้นะครับ นี่ครับหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ นี่เว็บไซต์นี้ครับเข้าเพื่อนๆก็เข้าไป นะครับเพื่อที่จะสร้าง text animation นะครับ ไม่ใช่ครับ text animation นะครับผมพูดผิดบ้างก็ขออภัยแล้วกันนะครับ เราก็เข้าไปนะครับนี่คือหน้านะครับที่เราจะสร้าง text animation นะครับผม ในช่องนะครับ enter your text นะครับ ก็จะเป็นการสร้าง text นะครับ เราพิมพ์ข้อความอะไรลงไปปุ๊บ เรากด generate code ปุ๊บ มันก็จะ generate code ได้ให้เราได้นะครับผม ส่วนข้างบนที่เป็นตัวอักษรเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ ว่าเราต้องการรูปแบบตัวอักษรแบบไหนนะครับผม ได้นะครับ เมื่อเรา พิมพ์เสร็จปุ๊บนะครับ เรากด generate code นะครับผมอาจจะพิมพ์ตกหรือพิมพ์ผิดไปก็ขออภัยด้วยกันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ผมไม่มั่นใจกันพิมพ์ถูกหรือเปล่าเสร็จแล้วเรา gen code อะไรกันครับ ถูกผิดช่างมันครับผม แล้วก็โค้ดข้างล่างนะครับที่ผมคอมเมนต์ไฮไลท์ไว้นะครับผมคลิกขวา copy นะครับ คัดลอกนะครับ ไปที่หน้าไซต์งานของเรานะครับ หน้าแรกแล้วกันเลยนะครับ ผมก็เลือกแก้ไขเว็บไซต์นะแก้ไขหน้าเว็บ แล้วผมก็เลือกตรงที่ tag HTML นะครับ อยู่ข้างบนนะครับผม เสร็จแล้วผมก็คลิกขวาหรือ Ctrl V ก็ได้คลิกขวาวางหรือ Ctrl V ก็ได้ เราก็จะขึ้นหน้า welcome ขึ้นมานะครับผม เป็น text ที่ผมได้สร้างเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาครับ ง่ายไหมครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกลงไปนะครับผม นี่ครับ เราก็จะได้ครับ ก็แค่นี้นะครับ text animation ก็แทรกไปครับท่านถ้าเพื่อนๆต้องการที่แทรกข้อความตรงไหนก็สามารถเพิ่มลงไปได้นะครับ ต่อไปครับผมจะสอนการทำแบนเนอร์นะครับผม โดยผมจะเปิด Photoshop ขึ้นมาก่อนนะครับ ของผม Photoshop Adobe Photoshop CS5 นะครับผม เราก็เปิดขึ้นมารอสักครู่นะครับ อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ เอาแบบขั้นตอนง่ายๆกันก่อนเลยนะครับผม นะครับ เปิด Photoshop เราคลิกตรงไฟล์ครับ New นะครับ ในช่องนะครับPresent ตรง name นะครับ เราเป็นชื่อ name คือชื่องานของเรา ในช่อง Present เนี่ย International Paper เนี่ยคือเอกสาร หน้ากระดาษที่เท่ากับเอกสารทั่วของเราทั่วไปนะครับ ถ้าเป็น photo นี้ก็คือแบบกระดาษ photo รูปภาพนะครับ ว่า photo ที่เราล้างนะครับผมเอาไปล้างอยู่ร้านนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น custom แล้วกันนะครับ เพราะผมจะปรับขนาดเอานะครับผม ผม เป็นหน่วยของพิกเซลนะครับ แล้ว width เนี่ยผม เลือกเป็นสัก1,000แล้วกันนะฮะ height นี่ผมขอปรับเป็นสัก250แล้วกันนะครับผม ก็เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับอ๋อ ลืมไปครับ ลืมบอก resolution นะครับผม resolution ตรงนี้นะครับ จะเป็นการปรับ ความละเอียดของภาพนะครับ เมื่อเรา ทำภาพไวนิลหรือภาพอะไรที่มันใหญ่ๆเราควรปรับresolution สูงๆนะครับ ถ้าภาพน้อยๆก็ปรับต่ำๆก็ได้นะครับผม นี้ผมลองปรับ 72 ดูแล้วกัน ก็เสร็จแล้วกดโอเคเลยครับผม นะครับผม แล้วกดโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราได้ ขนาดของแบนเนอร์เรามาแล้ว เราก็ไปหารูปภาพมานะครับ เพื่อจะเอามาตัดต่อหรือมาปรับแต่งให้มันสวยงามนะครับ อ๋อ ในเครื่องจะมีรูปไหมเนาะ ไม่ หา ไปดูในเว็บแล้วกันนะเดี๋ยวผมดูในเว็บก่อนรู้สึกว่าในเครื่องจะไม่มีรูปนะครับผม จะมีสรุปส่วนตัวมากกว่านะครับ เราเปิด Google เลยแล้วกันนะครับผม Google ขึ้นมาแล้วครับผม แล้วก็กดค้นหานะครับค้นหารูปนะครับ ค้นหารูปเราก็หารูป background แล้วกันนะครับ background ผมเลือกเลยครับสีสันสวยงามเยอะแยะผมเอารูปนี้แล้วกัน เสร็จแล้วคลิกขวานะครับคัดลอกรูปภาพนะครับผม เสร็จแล้วเรามาหน้างานของเรานะครับหน้า Photoshop เรา คลิกขวาไม่มีคัดวางนะครับ เรากด Ctrl V นะครับผมก็จะได้รูปขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับฝั่งซ้ายมือใน tool ของเรานะครับให้ไปเลือกนะครับรูปลูกศรที่ รูปลูกศรอันบนสุดที่ผมเลือกอยู่ตอนนี้นะครับผม นี่ครับทางซ้ายมือนะครับดูดีนะครับ เพื่อนๆทันกันไหมครับผม ต้องทันนะครับผมไม่ทันก็กลับไปรีมาดูใหม่ได้นะครับผมเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ฝั่งข้างบนนะครับเราก็คลิกโชว์นะครับ translation นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับภาพได้นะครับจะมีปุ่มภาพขึ้นมาให้เรานะครับ นะครับเราก็ปรับตามใจชอบนะครับขอบตกช่างมันครับมันไม่เอามาให้เราเห็นอยู่แล้วครับเมื่อเราสร้างภาพขึ้นมานะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดถูกข้างบนนะครับคลิกถูกข้างบน นะครับเราก็ได้ background ของเรามาแล้วครับสีสันสวยงามมากมายครับผม ต่อไปนะผมจะเอารูปดารานะครับมา ทำเป็นแบนเนอร์นะครับส่วนแบนเนอร์นี้อาจารย์จะให้เพื่อนๆเนี่ยทำเป็นรูปของตัวเองนะครับผมถ้าไม่เป็นรูปของตัวเองอาจารย์ก็จะหักคะแนนนะครับผม ผมก็รูปของดารามาแล้วกันนะฮะ นี่ครับขอเป็นคนนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิกขวาคัดลอกแล้วครับผม แล้วก็คลิก Ctrl V นะครับผมวางลงไปแล้วคลิกข้อมูลเครื่องมือทางซ้ายมือข้างบนนะครับแล้วคลิกโชว์นะครับ Translation หรือเปล่าครับผมมองไม่ค่อยเห็นเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเราปรับตามใจชอบแล้วกันนะครับว่าจะขนาดเท่าไหร่ครับไว้มุมไหนเลือกตามใจชอบได้เมื่อเสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับผม นะครับต่อไปผมใช้เครื่องมือยางลบนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ เพื่อที่จะลบภาพนะครับนี่คือการปรับครับความฟุ้งของยางลบนะครับว่ายางลบฟุ้งให้มันจะได้ดูว่าไม่ คมมากเกินไปไม่นั้นนะไม่เป็นเหลี่ยมมากเกินไปนะครับ เรื่องความฟุ้งและไซส์นี่คือที่ผมเลื่อนอยู่ตอนนี้คือขนาดของมันนะครับว่า ขนาดยางลบจะมีก้อนใหญ่ขนาดไหนเราก็เริ่มลบกันเลยนะครับ นี่ครับถ้าเราเลือกแบบฟุ้งนะครับก็จะดูแบบสวยงามนะครับไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรให้เราดูแบบสบายตานะครับแต่ถ้าไม่เลือกแบบเป็นฟุ้งๆนะครับก็จะทำให้เราตัด เรารู้สึกว่าเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับไม่สวยงามนะครับผม ถ้าอยู่ในมุมลึกๆอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้นะครับเราก็คลิกฝั่งทางซ้ายมือนะครับรูปแว่นตาขยายนะครับผม แล้วข้างบนนะครับจะมีรูปบวกนะครับ ข้างบนมีรูปบวกและรูปลบคือบวกนี่คือซูมเข้านะครับลบนี่คือซูมออกนะครับผม นี่คือซูมเข้าไป ในตำแหน่งที่ลึกๆลงไปที่เราไม่สามารถที่จะ ลบในขณะภาพที่ปกติได้นะครับผม ซูมออกนี่คือการซูมออกนะครับมันก็ติ๊กลบติ๊กบวกซูมเข้าไปนะครับผม เราเมื่อเลือกยางลบนะครับแล้วลบต่อเลยครับผม เราเข้ามาจุดลึกๆของมันแล้วแล้วก็ลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราสามารถลบได้อย่างสบายนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไปโดนส่วนอื่นแล้วลบแล้วหายไปนะครับผม ลบไปครับลบเสร็จ เรื่อยๆนะครับผม นะครับ สวยงามครับทีนี้ครับเราก็ได้นะครับรูปดาราที่เข้ากับ background ของเราแล้วนะครับผม อย่างนั้นเลยนะครับเป็นรูปที่เข้า background ของเรานะครับ
ไม่ตัดสินใจไปไม่รู้ครั้งแรก ผมตัดสินใจ ตัวมาไม่ครบก็ช่างมัน
นะครับ ต่อไปครับเป็นการแทรกเทคลงไปนะครับผม
มาแค่ไหนก็ไม่แค่นั้นแหละ
แทรกเทคลงไป มันน้อยเกินไปก็ปรับขนาดได้อยู่ครับอยู่ข้างบนนะครับ ผมตอนนี้ผมปรับเป็น72แล้วกันนะ
มาบ่อย
หรือจะปรับฟอนต์นะครับปรับฟอน
แค่100
ต์ก็ได้นะครับ
100ก็ยังแค่90 70
ปรับฟอนต์ก็ได้นะครับ เอาเป็นภาษาไทยดีกว่า นะครับผมจะพิมพ์ว่ายินดีต้อนรับแล้วกันนะฮะ ยินดีต้อน รับนะครับ เข้าสู่นะครับเข้าอยู่แล้วตอนนี้ เข้าสู่นะครับ เข้าสู่ไซต์นะครับไซต์พิมพ์ต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เข้าสู่ไซต์นะครับ SITE นะครับไม่รู้พิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับ เข้าสู่ไซต์นะครับ เรานะครับเข้าสู่ไซต์เรานะครับ เสร็จแล้วเรากด enter เลยครับหรือกดติ๊กถูกข้างบนก็ได้ แล้วก็มามุมซ้ายนะครับมุมซ้ายบนเป็นลูกศรที่ผมกระพริบกระพริบ ครับก็สามารถปรับขนาดได้เหมือนเราปรับขนาดรูปเมื่อกี้นะครับผมปรับขนาดได้นะครับ แล้วเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็เลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว ต่อไปเรามาใส่สไตล์ให้รูปกันดีกว่าให้ใส่สไตล์ให้ตัวหนังสือกันดีกว่านะครับเพื่อให้ตัวหนังสือได้ออกมาดูสวยงามนะครับผม ตัวนี้มันยังดูจืดชืดเกินไปนะ คลิกที่ Windows นะครับแล้วก็เลือกที่สไตล์นะครับ สไตล์อยู่ฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือข้างบนนะครับผม ฝั่งขวามือข้างบนนะครับจะเป็นรูปต่างๆนะครับ จะเขียนว่าสไตล์อยู่นะครับ
เดียวเสร็จก็มาสั่งพาน้องไปแล้วก็เจอ
นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ได้นะครับเราก็คลิกปุ๊บลงสไตล์เราก็เลือกปรับไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นว่า อยู่เข้าสู่เว็บไซต์เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นสีนั้นสีนี้เพื่อดูสวยงามนะครับผม ในที่นี้ผมก็จะเลือก เอาสีนี้แล้วกันนะครับสีนี้เสร็จแล้วก็เราก็ เซฟนะครับเลือกนามสกุลJPEG แล้วกันนะครับ JPE นะครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อผมตั้งชื่อเป็น AA แล้วกันนะครับผมจะตั้ง AA เสร็จแล้วเราก็กดเซฟลงไปนะครับผม ปรับขนาดให้เต็มเลยครับเพื่อความละเอียดของภาพแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่หน้าไซต์งานของเรานะครับตอนนี้เราได้แบนเนอร์ของเราแล้วผมจะลองเซฟไปที่หน้าแรกของเราเลยนะครับเพื่อโชว์แบนเนอร์ที่หน้าแรกของเรานะครับ คลิกที่แทรกนะครับรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อัปโหลดนะครับเลือกไฟล์นะครับตอนนี้ผมเลือกรูปภาพของเรานะครับ aa.jpg นะครับ Open นะครับ ครับผมมาแล้วครับผม เดี๋ยวใหม่ครับผมกดลง delete ไปนะครับผม หนึ่งรูปเก่าค้างอยู่ครับก็คลิกที่รูปเดิมนะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับนะครับเรียบร้อยได้มาแล้ว แล้วก็สามารถปรับกึ่งกลางได้ครับอยู่เมนูจะอยู่ข้างล่างใต้รูปภาพของเราเสร็จแล้วเราบันทึกครับเราก็จะได้หน้ากึ่งกลางของเรานะครับ แต่ถ้าเราปรับขนาดอย่างนี้นะครับเราไปเปิดที่เครื่องที่หน้าจอนะครับไม่ใช่หน้าจอ wide screen หรือว่าหน้าจอเป็นหน้าจอมอนิเตอร์ธรรมดา ไซส์มันอาจจะแคบลงแล้วแบนเนอร์เรา1,000อาจจะหลุดออกจากขอบได้นะครับ เราก็คลิกทางซ้ายมือนะครับ แก้ไขแถบด้านข้างนะครับผมเข้ามาแล้วเราก็เลือก ปรับแต่งนะครับหน้าปรับแต่งสไตล์การจัดวางของเว็บไซต์ของเรา แล้วก็คลิกนะครับตอนแรกมันจะเป็นค่าเริ่มต้นของธีมนะครับเราก็ปรับเป็น กำหนดเองนะครับเป็น 1000 px นะครับผมเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเราก็กลับสู่เว็บไซต์ของเราอยู่ข้างล่างนะครับผม กลับสู่หน้าไซต์ของเราอยู่ข้างล่าง ก็จะได้หน้าไซต์งานของเราขนาด 1,000 นะครับความกว้าง 1,000 px นะครับผม แต่รูปมันดูออกไปกว้างนะครับเราไม่สามารถปรับขนาดรูปได้นะครับอยู่ในหน้า Google Chrome นะครับผมก็ไม่ทราบไงนะครับของ Google เหมือนกันแต่ไม่สามารถทำให้รูปปรับขนาดได้นะครับผมจะ Copy ลิงก์นะครับไปเปิดใน IE นะครับผม Internet Explorer นะครับพอสามารถที่จะปรับขนาดรูปได้นะครับผม
จะไปทำลายน้องทำไมก็รู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราก็มันก็ไม่อยากให้แบบเรื่องขึ้น
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับก็ขอล็อกอิน Gmail ก่อนนะครับไม่ได้ล็อกอินไว้นะครับผม
ก็มัน
ก็คงหวังว่าเพื่อนๆคงจะทำได้นะครับผม ก็
ไม่เห็นแล้ว
ล็อกอิน Gmail โอ้พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแบบช่วงนี้ <laughs> พิมพ์กด Ctrl ไม่ค่อยถูกในช่วงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจจะผิดพลาดบ่อยนะครับเพราะมือใหม่หัดทำนะครับผม โอเคครับ
อยากให้มันสุดๆไปเลย
นะครับ เราคลิกที่ Gmail นะครับ เข้าเมลนะครับผม นี่เป็นเมลผมนะครับ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับล็อกอินเสร็จแล้วปึ๊บ เรากลับมาที่หน้าไซต์งานของเรานะครับ refresh สักครั้งหนึ่งสิไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับก็ลบลิงก์เข้าลิงก์ใหม่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ครับผมผมก็เลือกไซต์งานของเราครับร้านผลไม้ของเรานะครับ เมื่อเลือกไซต์งานเสร็จแล้วเราก็มาที่แก้ไขหน้าเว็บนะครับผม ปึ๊บแก้ไขเสร็จปุ๊บเราคลิกที่รูปเราจะเห็นว่าสามารถปรับแต่งย่อขนาดรูปได้นะครับผม นี่ครับ ผมก็งงเหมือนกัน Google Chrome ไม่สามารถที่จะปรับขนาดรูปได้นะครับแต่ IE สามารถปรับได้นะครับผม นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการก็กดบันทึกนะครับทีนี้เราไปเปิดหน้าเครื่องที่เป็นมอนิเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะมันก็จะคงแบบเดิมไว้นะครับไม่ มันจะไม่ ย่อหรือมันจะเกินขนาดของหน้าไซต์งานของเราไปนะครับผม สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม ก็สำหรับ วิดีโอต่อไปก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับผมขอบคุณครับ